ดร.จารุวัฒน์ สัตยานุรักษ์ รองอธิการบดี มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ ประจำวิทยาเขตเชียงใหม่ เปิดเผยว่า ได้รับการสนับสนุนอุปกรณ์ฝึกซ้อมยิมนาสติก จากดร.ปริวัติ วรรณการ อธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ พร้อมเปิดให้นักกีฬายิมนาสติก และเยาวชนที่สนใจ เข้าใช้บริการได้แล้ว เพื่อพัฒนาสู่ความเป็นเลิศ เข้าแข่งขันโอลิมปิกและระดับโลก
ก็ตอนนี้ก็เข้าไปที่โรงยิมเรียบร้อยแล้วก็จะเริ่มเปิดการเรียนการสอนเริ่มเปิดการใช้ตั้งแต่วันที่ห้านี้เป็นต้นไปนะฮะรวมทั้งให้ชมรม ของฝ่ายกีฬาจังหวัดเชียงใหม่มาฝึกซ้อมด้วยนะครับตอนนี้ผมก็ให้จัดบริบทจัด ทุกอย่างให้เข้าที่แล้วให้สวยงามวันจันทร์นี้เริ่มแล้วครับวันจันทร์ที่ห้านี้
ครับ
นะครับ
เกี่ยวกับยิมนาสติกใช่ไหมฮะ
อ่ายิมนาสติกนี้เราจะมีนักกีฬาระดับชาติแล้วก็เยาวชนแล้วก็ถึงเวลาเราก็ส่งไปแข่งนะครับใน ชิงแชมป์ประเทศไทยโดยตลอด มีผู้ผู้ปกครองก็ให้ความสนับสนุนให้ความสนใจมานั่งดูทุกวันนะฮะครับแล้วก็แต่ว่าเราก็ต้องป้องกันเรื่องของโควิดนะครับมีมาตรการที่ดูแลอย่างอย่างเข้มเข้มงวดนะครับ
ครับก็ยังเกิดผู้ปกครองเขามีความสนใจอยากจะพาเด็กซ้อมเนี่ยจะสามารถติดต่อหรือว่าจะ
อ๋อได้เลยครับมาที่โรงยิมยิมนาสติกของเราเลยจะมีโค้ชอาจารย์ชุมพลนะครับวงศ์คำจันทร์ที่เป็นนักกีฬาทีมชาติดูแลอยู่
ให้มันแบบมากัน
นะครับแล้วก็มีนักศึกษาเราที่ติดทีมชาติ มาช่วยเป็นพี่เลี้ยง
มหาวิทยาลัย การกีฬาแห่งชาติ เก่งและฉกาจชั้นเชิงการกีฬา สถาบันที่เกริกไกรไปทั่วทิศา เราพัฒ